สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูพัทยาอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าครูติ๊ก วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ การอ่านข่าวสารของทางราชการนะคะ ในช่วงนี้อย่างที่เราทราบนะคะ กำลังอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นทางราชการหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการออกหนังสือนะคะของทางราชการมาเยอะแยะมากมายเลย นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าเขาอ่า ออกประกาศอะไรนะคะ แต่ถ้าเราเรียนเรื่องการอ่านข่าวสารของทางราชการแล้ว นักเรียนก็จะสามารถอ่านได้นะคะ เราก็จะเข้าใจความหมายนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทางราชการจะประกาศมาให้เราได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครู มาดูนะคะ การอ่านข่าวสารของทางราชการนะคะ ข่าวสารของทางราชการก็เป็นการสื่อสารข้อความนะคะ จากหน่วยงานราชการถึงประชาชนบุคคลทั่วไปนะคะ หน่วยงานราชการนักเรียนทราบไหม อะไรคือหน่วยงานราชการ บางคนยังไม่ทราบเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นประกาศจากทางกระทรวงนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็เป็นหน่วยงานราชการนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ หรือว่าจากศูนย์โควิดนะคะ อะไรหลายๆอย่างพวกนี้ก็เป็นข่าวสารนะคะของทางราชการนะคะ ซึ่งเขาจะจัดทำในรูปแบบต่างๆค่ะ เขาจัดทำในรูปแบบต่างๆ เพื่อมีจุดมุ่งหมายนะคะ ให้ ประชาชนทั่วไปให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านเพื่อรับทราบ ในสิ่งที่เขาประกาศนะคะ แล้วก็ให้อ่านเพื่อนำไปปฏิบัตินะคะ หลักการพิจารณาและการปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับข่าวสารของทางราชการนะคะ อาจจะเป็นดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือเป็นข่าวสารของหน่วยงานใด เราจะต้องดูก่อนนะคะว่า ประกาศนี้นะคะมาจากหน่วยงานใด เป็นของหน่วยงานใด เป็นของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นของศูนย์โควิดแห่งชาติ หรือว่าเป็นของ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ แจ้งตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เขาแจ้งให้นักเรียนทราบตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เราจะต้องดูวันที่ด้วยเดือนนะคะ ปีพศและเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เขาก็จะมีหัวเรื่องมานะคะว่าเรื่องที่เขาจะแจ้งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราจะต้องดูนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับใคร อะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ เขาส่งเอกสารราชการเนี่ยให้ใครให้ประชาชนทั่วไป ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ หรือว่าให้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน เราจะต้องดูให้ครบนะคะ ต้องการอะไรให้ปฏิบัติอย่างไร ระยะเวลาใดอย่างอันนี้เลยนะคะ มีการประกาศนะคะ ภาวะฉุกเฉินนะคะ ต้องการให้คนไทยนะคะทำอะไรนะคะ ไม่ออกนอกบ้าน ไม่ออกจากเคหสถานในเวลาเท่าไหร่นะคะ ให้ปฏิบัติอย่างไร ซื้ออาหารใน ร้านค้านะคะ ซื้ออาหารในร้านค้านั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารได้ถึงกี่โมงนะคะ ระยะเวลาใดนะคะ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะให้ติดต่อกลับไปหรือไม่ ถ้าติดต่อกลับติดต่อกับใครวิธีใดหน่วยงานใดบ้างหนังสือทางราชการนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรนะคะ หรือว่ารายละเอียดในการติดต่อกลับหาผู้ที่ส่งหนังสือมานะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่าเราต้องการรายงานข้อมูลตรงไหน เราสามารถติดต่อกลับไปได้นะคะ ข้อเจ็ดมีเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องหรือต้องเตรียมนะคะ บางครั้งหนังสือเอกสารราชการให้เรานะคะ รายงานข้อมูลนะคะ เราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็น สำเนาบัตรประชาชนนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าข้อแปดพิจารณาความน่าเชื่อถือของสารและที่มา บางครั้งนะคะ เราไม่รู้ว่า หนังสือนั้นมาจากที่ไหน เราจะต้องดูมีมีตราครุฑไหมนะคะ ครบถ้วนไหม มีที่อยู่ของหน่วยงานที่ส่งมาไหมนะคะ เก้า พิจารณาทางเลือกปฏิบัตินะคะอ่าพิจารณาทางเลือกปฏิบัติ สิบ จดบันทึกข้อความที่เกี่ยวข้องไว้กันลืมอ่าบางครั้งอ่านไปแล้วจะต้องส่งต่อให้คนอื่น เราก็ควรที่จะจดบันทึกข้อความไว้นะคะ ที่เกี่ยวกับเราเพื่อที่จะไม่ลืม อันนี้เป็นหลักการพิจารณานะคะ ในการอ่านนะคะ ข่าวสารของทางราชการว่าอ่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นข่าวสารของหน่วยงานใด แจ้งตั้งแต่เมื่อไหร่เราจะมีหลักการพิจารณานะคะ การอ่านข่าวสารของทางราชการค่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวอย่างนะคะของอ่าประกาศนะคะ หรือว่าข่าวสารจากทางราชการนะคะ ตัวอย่างส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีตราครุฑนะคะ ที่จะเป็นหนังสือจากทางราชการที่ออกประกาศนะคะ แล้วก็ประกาศชื่อหน่วยงานราชการที่ออกประกาศเป็นอะไร ตรงนี้อาจจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะคะ หรือว่าเป็นโรงเรียนนะคะ เรื่องชื่อเรื่องที่จะประกาศเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ย่อหน้าอ้างถึงเรื่องที่ประกาศนะคะ จุดประสงค์สำคัญรายรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ ขั้นตอนการปฏิบัติเป็นยังไง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน แล้วก็จะมีลายมือชื่อผู้ประกาศด้วยนะคะ ตำแหน่งด้วย อ่า ต้องดูให้ครบนะคะ มีวันที่ครบไหมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เรื่องกำหนด สภาพเครื่องหมายราชการนะคะ อ่า กำหนด กำหนดภาพเครื่องหมายราชการมันไม่ค่อยชัดเนาะ อ่า อันนี้เป็นของกรมรถไฟนะคะ อ่า อย่างนี้ประกาศจากศูนย์โควิดนะคะ เห็นไหมคะ ด่วนที่สุดนะคะ มี มีตราครุฑนะคะ มันไม่ค่อยชัดนะคะนักเรียน ไม่เป็นไรเนาะ อ่า อย่างนี้ อันนี้ชัดมาหน่อย ประกาศโรงเรียนพิทยานุสรณ์เรื่องอะไรนะคะ รับสมัครประธานนักเรียน ปีการศึกษาเท่าไหร่ เนื่องด้วย อ่า ต้องมีเนื้อความในประกาศนะคะ อ่า ตำแหน่งประธานนักเรียนได้ว่างลงนะคะ เนื่องจากประธานจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้ว จึงรับสมัครประธานนักเรียนมีคุณสมบัติของผู้สมัครด้วยนะคะ มี อ่า ที่อยู่ว่าจะติดต่อได้ยังไง สนใจขอใบสมัครที่ห้องประชุม สอง อาคาร สอง นะคะ มีวันที่มีประกาศ แล้วก็มีการลงชื่อนะคะ ตำแหน่งของผู้ที่ประกาศด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือของทางราชการนะคะ ทีนี้ คุณครูจะสั่งงานนักเรียนนะคะ อ่า มาดูงานของนักเรียนง่ายๆค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ หลักการพิจารณาและการปฏิบัติเกี่ยวกับข่าวสารของทางราชการ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดหรือว่า mind mapping นะคะ หลักการพิจารณาและการปฏิบัติเกี่ยวกับข่าวสารของทางราชการ นักเรียนก็เขียนแยกออกออกมาเลยว่าหลักการอ่านของมัน หนังสือราชการของมันมีอะไรบ้าง หนึ่ง ต้องอ่านเกี่ยวกับอะไร อ่า อ่านเกี่ยวกับว่ามาจากหน่วยงานไหน สอง เมื่อไร มีเหตุการณ์นักเรียนแยกออกมาเลยนะคะ แยกออกมาเป็นกิ่งเป็นก้านออกมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หัวข้อของมันให้นักเรียนเขียนนะคะ ส่วนเนื้อหา คุณครูก็สอนไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะ นำลงในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวถามคุณครูได้ในไลน์กลุ่มนะคะ ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ แยกออกมาเลยนะคะ หลักการพิจารณาและการปฏิบัติเกี่ยวกับข่าวสารของทางราชการ หรือว่าหลักการอ่านเอกสารของทางราชการมีอะไรบ้างนะคะ อ่า มีอะไรบ้าง แยกออกมาเลย นักเรียนแยกออกมาเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปพบกันในไลน์กลุ่มนะคะ ใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ วันนี้คุณครูขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ